คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานสะใจเท่านั้นเหมาะกับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปหนูๆเด็กๆอย่าไปลองทำตามกันนะครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านฮะวันนี้เซียนตุ่นพามาลุยกันในคลาสสิกสล็อตเกมนี้ฮะ Mahjong Ways ครับผมจากค่ายพีจีฮะวันนี้เดี๋ยวเรามากับทุนสองร้อยบาทนะฮะเข้าไปปรับ bet กันหน่อยไปกันหมุนละยี่สิบฮะมาหมุนแรกว่ายังไงจ้าแตกหนึ่งโอ้โหมีวายด้วยสวยงามแน่นอนสองเด้งโอ้โหวายสามตัวยังไงเนี่ยโอ้เด้งสวยๆว่ายังไงโอ้โหดอกแรกก็กำไรท่วมแล้วว่ายังไงครับโอ้โหเด้งไม่เลิกคูณห้าล้วนรัวดอกนี้กดก้อนโตไปดีครับดอกนี้โอ้โหสวยงามว่ายังไงไหลยาวไปโอ้โหมาถึงก็เร้าใจเลยฮะแปดร้อยยี่สิบสี่บาทนะกำไรท่วมขยับ bet กันหน่อยดีกว่าฮะมาไปกันหมุนละสี่สิบบ้างฮะโอเคลุยหมุนแรกว่ายังไงจ้า scatter มาหนึ่งตัวว่ายังไงโอ้โหเงียบไปต่อว่ายังไงดอกนี้จัดมาดิโอ้โหสามหมุนเงียบว่ายังไงโอ้โหอย่างเงียบนานจัดมาหน่อยดีโอ้โห ว่ายังไงอย่างเงียบนานเออวายหนึ่งตัวแน่นอนดอกนี้ว่ายังไงสวยงามสองเด้งลงมาจัดไปแม่ ช่างมันลุยกันต่อว่ายังไงดอกนี้โอ้โหเงียบลุยต่อยาวยาวโอ้โหสอง scatter เฉียดไปหน่อยว่ายังไง โอ้โหอย่างเงียบนานจัดไปหน่อยดีโอ้โห ว่ายังไงลูกจัดมาหน่อยโอ้โห อะไรครับนี่เงียบนานไปใจเริ่มไม่ดีนะจ๊ะเออวายมาว่ายังไงสองเด้งสวยๆลงมาขอสามเด้งไปสวยงามจัดมาว่ายังไงโอ้โห ดอกนี้ดอกนี้สวยงามครับโอ้โห กดไปดีครับก้อนโตดอกนี้โอ้โหเอาเรื่องไว้ดอกนี้เงินพันมาครับโอ้โหพันสี่ร้อยแปดสิบบาทเงินรางวัลเมกาครับผมดอกนี้ออกไปขยับ bet เพิ่มความดุเดือดกันหน่อยแล้วกันครับมา ไปหมุนละเจ็ดสิบแล้วกันมาโอเคหมุนแรกว่ายังไงเจ็ดสิบโอ้โหหมุนแรกเงียบไปตาม step ว่าไงเงียบไปสองดอกนี้ยังไงจ้าเออมีแตกสวยงามวายสองตัวจัดไปครับสองเด้งสวยๆลงมาโอ้โหเด้งนี้สวยเต็มข้อเลยดอกนี้โอ้โหแม่วายไม่เข้าเลยโหดอกนี้สะสมไปแปดร้อยกว่าลุยกันต่อว่าไงจ้าอ่ะวายมาหนึ่งตัวจัดไปโอ้โห สวยงาม โอ้โหสอง scatter ฮะแม่เข้าสามอันนี้รู้เรื่องแน่นอนมาขยับ bet กันหน่อยฮะมาไปกันหมุนละร้อยไปเลยไหนๆก็ไหนๆฮะมาดูกันว่ายังไงโอ้โหดอกแรกเงียบไปลุยต่อว่ายังไงจ้าโอ้โหดอกนี้แตกสวย ลงมาขอเด้งหน่อยโอ้โหไม่เด้งกดไปสองร้อยว่ายังไงโอ้โหสอง scatter ครับขาดหนึ่งตัวว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหมีแตกมีช่องให้ลุ้นโอ้โหวายเพียบสวยงามลงมาว่ายังไงเอ้าสาม scatter ครับสวยงามฮะโอ้โห มาแล้วครับสิบสองการหมุนฟรีฮะตามมาลุ้นกันเลยฮะโอ้โหมาหมุนแรกว่ายังไงจ้าหมุนแรกมีแตกวายสามตัวเลยครับผมโอ้โห สวยงามโอ้โหดอกแรกก็กำไรเลยโอ้โหดอกแรกกดไปท่วมท่วมฮะว่ายังไง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทเงินรางวัลก้อนโตครับดอกนี้โอ้โหเอาเรื่องไว้ดอกนี้มา ไปต่อฮะสิบหมุนว่ายังไงจ้าโอ้โหจัดไปยาวไป แปดหมุนจัดมาหน่อยดีโอ้โหอย่างเงียบนานขอจังจังหน่อยโอ้โหว่ายังไงจัดมาโอ้โหห้าหมุนมีไหมโอ้โห อะไรเนี่ยเข้ามาหมุนเดียวโตๆแล้วเงียบยาวเลยว่ายังไง โอ้โหหนึ่งหมุนมีไหมจ้าโอ้โหหมุนปิดสกอร์ว่ายังไงโอเค ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะเงินรางวัลรวม สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทครับผมแม่ ยังไม่สะใจว่ะเฮ้ยมา ออกไปขยับ bet หน่อยฮะไปหมุนสองร้อยแล้วกันมา วัดใจกันหน่อยว่ายังไงหมุนแรกโอ้โหเงียบลุยกันต่อว่าไงจ้าโอ้โหเงียบไปสองว่ายังไง โอ้อย่างเงียบนานอย่างเงียบนานเดี๋ยวขาดทุนว่ายังไงว่ายังไงโอ้โห แตกหน่อยว่าเออแตกหนึ่งวายมาว่ายังไงโอ้โหไม่ยอมเด้งฮะลุยกันต่อดิว่าไงจ้าโอ้โหจัดมาหน่อยโอ้โห เอ้าว่ายังไงเห็น scatter แวบแวบสาม scatter ดิครับแบบนี้เอ้าลงมาสี่ scatter เลยฮะโอ้โหเต็มข้อครับดอกนี้สิบสี่การหมุนฟรีฮะตามมาลุ้นกันเลยโอ้โห ดอกนี้สำคัญแน่นอนว่ายังไงหมุนแรกมีแตกลงมาขอเด้งหน่อยดีสวยงามเหลืองสองอันไว้สองอันสวยงามครับไว้เหลือหนึ่งตัวว่ายังไงโอ้โห คูณสิบแล้วว่ายังไงจ้าแม่ดอกนี้หวดก้อนโตไป ว่ายังไงครับ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทเงินรางวัลก้อนโตครับสวยงามดอกนี้ มา แม่ประเดิมได้สวยฮะมาลุยกันต่อว่ายังไงจ้าสิบเอ็ดหมุนมีไหมโอ้แตกสวยวายหนึ่งตัวว่ายังไงสองเด้งสวยๆไปลงมามีไหม กดไปเจ็ดร้อยกว่าสิบหมุนว่ายังไง เก้าหมุนว่ายังไงจ้าโอ้โหสอง success มาแตกหนึ่งลงมาวายมีไหมโอ้โหไม่วายครับเจ็ดหมุนว่ายังไงจ้าโอ้โหเหลืองเต็มเลยแม่แตกมารู้เรื่องเออดอกนี้สวย วายสองตัวว่ายังไงสวยงามลงมาแตกไหมอือมาห้าหมุนลุยกันต่อว่ายังไงจ้าแตกหนึ่งลงมาว่ายังไงโอ้โหไม่เด้งสะสมไปลุยต่อว่ายังไงโอ้แตกสวยวายหนึ่งตัวยังไงจ้าสวยงามกระเด้งไปเรื่อยเรื่อยโอ้โหแม่สองเด้งเองฮะมาลุยกันต่อดอกนี้ยังไงโอ้โหสองหมุนว่ายังไงเออแตกหนึ่งวายมาว่ายังไงโอ้โหดอกนี้เต็มจอว่ายังไงจ้าโอ้โหสะสมไปฮะสองพันกว่าหนึ่งหมุนยังไงอ่ะมีแตกเล็กน้อยก็แตกฮะเออมาหมุนปิดสกอร์หน่อยว่ายังไงจ้าโอเคมาดูรางวัลรวมกันหน่อย free spin ดอกนี้สวยงามครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบ บาทนะโอ้โหเป็นยังไงฮะจากทุนสองร้อยบาทเท่านั้นครับผมปั่นกันชิวๆเบ็ดเสร็จบวกไปหมื่นห้ากว่าฮะโอ้โหก็เอาเป็นว่าถ้าชอบใจถูกใจคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนตุ่นด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ